36.9 36.3 37.0
ឯងក្តៅឯងក្តៅ
36.7 37.0
38 តានោះ អឺតា38
37.7 โอ้โหนี่อุณหภูมิสูงนะ ไฟแดงเลย อีกทีดิ โอ้
เบอร์เท่าไหร่37
37.7
37.7
ต้องอยู่กับที่ก่อนนะช่วงไป
37.7
ชื่ออะไรอ่ะ เดี๋ยวอยู่ที่ก่อนนะ 37.7เนี่ยเยอะเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวมาอีกทีเดี๋ยววัด
ไม่ยอมไป
37.7โอ้
37.7
อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน
ดูเขาดูก่อนเขาดู
อ่ะเนี่ย
อย่า37 37
36.5 37.1
ตรวจสีแล้ว
เดี๋ยวนะ
មើលអុយគេវាស់ហើយហ្នឹង33ហ្នឹង
เอ๊ะ
34.8
37 เอาสีแล้วมั้ง
สามเอาอีกทีอ่ะ
ใช่ไม่แน่ใจเนี่ย
เอออุณหภูมิสูง38ต้องไปนั่งนู้นเลย
38
38นี่วัดแล้วเนี่ยเอาหน่อยเอาหน่อยโอ้โหทำไมอุณหภูมิก็เยอะ 38.0
38ដែរ
38
អឺไป
ไปนั่งรอนู่น
នេះ
38ไอ้ 37.7
37.7
เดี๋ยวดิในมือดิ 37.1 โอเค
37
อันนี้นั่งได้ 37.1 โอเค
តន់លោតផងមើល
ต่อแล้วนะ 37.1ผ่าน
ទត់បានលោតផងមើលមើលនៅទឹកឯងនឹងអឺចាយនឹង30នេះ
37.3
73
อ้าว 37.9
អឺ
37.9ต้องไปนั่งโน้นละต้องแยกกันแล้ว
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนะ
ยังผมนี่
1 7
36.7
ดับไอพี
37.2 ใครอุณหภูมิสูงก็ช่วยกันดูแล้วก็แยกกัน แล้วก็นั่งสักพักหนึ่งอาจจะลงก็ได้ นั่งเดี๋ยวจะตรวจอีกทีหนึ่ง ผ่านยัง 36.2 ผ่าน อ้าว ขออนุญาตครับ
กินข้าวอยู่นะครับ กินข้าวเยอะนี่เหรอ
ฮะ
กินข้าวอยู่นะ
กินข้าวอยู่
เอาก่อนเลยครับ เอาก่อนเลย
เอาก็ได้ มันไม่ได้รบกวนการกินหรอก 36.7 อ้าว 37.7 อันนี้สูงอยู่นะ 37.7 อุณหภูมิสูงอยู่ ต้องระวัง ต้องระวังกันเองนะ 37
ย่านแสงเลเซอร์ไว้เนี่ย มันจะมันจอ
37.8 อุณหภูมิสูง
37.8
37.8 อันจากแอร์มาติดลบ
37.8 เหมือนกัน
แม่นอะ
ของผม 36.3
นี่เคี้ยวพริกนี่
37.2 ลดลงแล้ว
ผมเริ่มแล้วเหรอ
เครื่องมันยิงเยอะๆ มันก็เป็นแบบนี้แหละครับ ผมก็เป็น รอพอเก่าอ่ะ
ก็อุณหภูมิลดแล้ว เมื่อกี้นี่มันสูง